ผลมวยโลกคู่ที่น่าสนใจ พิกัดน้ำหนักไม่เกิน 112 ปอนด์ในรุ่นฟลายเวทมีกำหนด 10 ยก เป็นการชิงแชมป์ WBC International ในรุ่นฟลายเวท คารานยาไฟ เอาชนะ TKO ออกัสติน กัวโต ในยกที่ 8 โดยรูปเกมการชกในช่วงแรก ทางยาไฟยังตื่นเต้นทำให้เขาโชว์ฟอร์มไม่ออก พอผ่านยกที่ 3 ยาไฟทำได้ดีขึ้น เกมการชกดำเนินมาถึงยกที่ 6 ทั้งสองคนก็เกิดอุบัติเหตุหัวชนกันทำให้ยาไฟเกิดแผลแตก ทางกัวโต้พยายามดึงโมเมนตัมกลับคืนมาแต่ทำไม่สำเร็จ จนยกที่ 8 คารานยาไฟก็สามารถเอาชนะ TKO ออกัสติน กัวโตไปได้ คู่ที่ 2 อีริค โรซ่า อดีตแชมป์โลกรุ่นมินิมัมเวทของ WBA ชาวโดมินิกัน คู่ปรับ knockout สามารถเอาชนะคะแนนยูเดลเรเยส นักชกชาวเม็กซิกันคว้าแชมป์ WBA โกลในรุ่นไลท์ฟลายเวทที่ว่างไปครองได้สำเร็จ คู่ที่ 3 เป็นการชกชิงแชมป์โลก IBF พิกัดน้ำหนัก 154 ปอนด์ในรุ่นจูเนียร์มิดเดิลเวทที่ว่าง มีกำหนด 12 ยก ชกกันที่ประเทศเยอรมัน บาราม มูตาซาริเยฟ เอาชนะน็อกแจ็คครูเค ในยกที่ 11 ทำให้บาราม มูตาซาริเยฟ กลายเป็นแชมป์โลก IBF ในรุ่นจูเนียร์มิดเดิลเวทคนใหม่นั่นเอง